สำหรับสถานะสีเหลืองยังมีอยู่หรือไม่ และสถานะสีเหลืองจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 5,000 บาทอีกหรือไม่ มาฟังคำตอบ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง HR Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังคงเป็นการอัปเดตข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับข่าวทั่วไป คลิปนี้ยังคงเป็นการอัปเดตการรับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 5,000 บาทจากทางรัฐบาลสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกัน ซึ่งก็ได้ปิดการร้องทุกข์ไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา สำหรับท่านที่ยังสถานะไม่เปลี่ยน สถานะยังเป็นสีเหลืองอยู่ ซึ่งคนอื่นๆได้รับเงินกันรอบที่ 2 และกำลังจะได้รับเงินกันอีกรอบที่ 3 ภายในเดือนมิถุนายนนี้แล้ว สำหรับผู้ที่มีสถานะสีเหลือง สถานะขอทบทวนสิทธิ์ หรือสถานะที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียว ยังจะได้รับเงิน 5,000 บาทหรือไม่ มีคำตอบสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปนี้กันนะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมรับฟังคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งติดตาม กด Subscribe ที่มีรูปสีแดง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง HR Channel ก่อนใคร และที่สำคัญ การกดไลค์กดแชร์และกดติดตามของท่าน ถือเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาปรับปรุงในการจัดทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับสถานะสีเหลืองและสถานะขอทบทวนสิทธิ์ รวมถึงผู้ที่ไปร้องเรียนร้องทุกข์ หรือสถานะที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียว ยังคงสถานะสีเหลืองเช่นเดิม ทั้งที่เพื่อนบ้านหรือคนใกล้ตัว เปลี่ยนสถานะสีเขียว และก็ได้รับการโอนเงินไปแล้ว รอบที่ 1 รอบที่ 2 และกำลังจะรับรอบที่ 3 ภายในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งก็มีผู้ที่มีสถานะสีเหลือง และสถานะขอทบทวนสิทธิ์อีกหลายๆท่าน มีข้อความคอมเมนต์ผ่านทางช่อง HR Channel หลายๆข้อความเลยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างบางท่านมาให้ท่านดูกันนะครับ รอบแรกยังไม่ได้เลยค่ะ คนอื่นเขาได้รับ 2-3 รอบไปแล้ว สถานะสีเหลืองยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะ คนอื่นได้เงินกัน2รอบแล้ว แต่ของหนูยังอยู่สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบขอทบทวนสิทธิ์อยู่เลยค่ะ แล้วมีผู้พิทักษ์สิทธิ์มาถ่ายรูปตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน ยังไม่เปลี่ยนสถานะเลยค่ะ วันที่ 27 พฤษภาคม 2563 ยังขึ้นสถานะสีเหลืองอยู่เป็นต้นนะครับ ผมคิดว่าตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2563 เป็นต้นไป ผมคิดว่าสถานะที่เป็นสถานะสีเหลือง ไม่ว่าจะเป็นสถานะขอทบทวนสิทธิ์ ท่านที่ไปร้องทุกข์ และสถานะที่ยังมีสถานะสีเหลืองอยู่ จะเริ่มทยอยเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียวแล้วนะครับ และหลังจากที่เปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียว ท่านต้องรอทางกระทรวงการคลัง โอนเงินให้อีกรอบกันนะครับ อย่างไรนะครับ ถึงแม้ว่าโครงการเราไม่ทิ้งกัน ได้ปิดรับเรื่องร้องทุกข์ไปแล้วนั้น ทางกระทรวงการคลังยังไม่หยุดพิจารณาสถานะสำหรับสถานะสีเหลืองนะครับ และสถานะขอทบทวนสิทธิ์ และสำหรับท่านที่ไปร้องทุกข์ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็ยังทำการโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ รอบที่ 2 และรอบที่ 3 ให้ครบ 15,000 บาทกันนะครับ อย่างไรนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี และสถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวไวๆกันนะครับ ขอให้ได้รับการโอนเงินไวๆด้วยนะครับ ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ารับชม รับฟังคลิปนี้กันนะครับ และหากท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่าน อย่างไร กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครๆ และยินดีรับข้อเสนอแนะ ข้อติชม ข้อแนะนำสำหรับข้อเสนอแนะติชมแนะนำจะนำไปพัฒนาจัดทำคลิปในครั้งต่อไป ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ารับชมคลิปและติดตามกันมาตลอด และกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ